หลงทางค่ะ รอมานานน่าจะมีแรงเก็บไว้นะ ช่วยร้องด้วยแล้วกันนะ เธอมองใครใครเธอคุยกับใครทำไมทำไมต้องกลายเป็นหน้าเธอ เป็นหน้าเธอ เธอไปยังไงเธอไปยังไงทำไมทำไมที่ไหนก็ต้องเจอ ต้องเจอ คิดถึงเธอ ได้หรือเปล่า ให้หรือเปล่า เนื้อเงามากมาย เอาพร้อมกัน ก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ตกหลุมรักเธอแล้วนะ ติดใจเธอซะไปเยอะ ออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ
ไหนปล่อยไปไหนขอดัง
ปล่อยไปรักกัน
ๆเยี่ยมเยี่ยม เออแสดงว่าแรงยังเหลือจริง
ว่าเธอดูเป็นคนพอดีพอดีเธอเลยดูดีไม่มีใครเหมือนเธอที่ไม่มีใครเหมือนเธอ
ๆฝั่งนี้ช่วยร้องได้เปล่า
เธอมายังไงจะไปกับเธอที่ฉันต้องเพ้อเพราะเธอไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร คิดถึงเธอ ได้หรือเปล่า ให้หรือเปล่า เนื้อเงามากมาย
ไหนขอดัง
ก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างใหญ่ ว่าตกหลุมรักเธอแล้วนะ ติดใจเธอซะไปเยอะ ออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ ปล่อยไปรักกัน
ๆข้างหน้านี่แรงดีมากเลยนะคะ
นี่อะไรคะ
แรงดีอย่างนี้ให้ตลอดนะ เออรอบสุดท้ายแล้วช่วยร้องพร้อมกันดังๆ
ก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางใจของเธอ อยู่ไหนก็ใกล้เธอเพราะว่าใจเธอกว้างไกล ติดใจเธอตามกันเยอะ ออกจากเธอไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ
ไหนพี่ๆข้างหลังช่วยร้องหน่อยเออ
ปล่อยไปรักกันก็เพราะฉันหลงทาง ใจของเธอ ไหนก็ใกล้เธอ ก็หัวใจเธอว่าไง ตกหลุมรักเธอแล้วนะ ในใจเธอแซ่บมันเยอะ อ๋อเธอทนไม่ไหว ฉันก็เลยไม่ห้ามใจ
ร้องกันดังๆ
ปล่อยไปรักกับ เธอ
เยี่ยมมากขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณมากนะคะทุกคนวันนี้
แสดงว่าแรงยังเหลืออยู่นะเออน้องข้างหน้านี่ สุดๆเลยนะ นี่ไปกันตั้งแต่เช้าแล้วนี่ใช่ไหม น้องก็ลืมแล้วเฟย์
คนอาจจะยังไม่ได้ยินนะคะที่เฟย์เอ่อไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เฟย์ก็เลยไม่เอา
เฟย์คะ ไฟ
มีปัญหานิดหน่อยนะ
ไฟแรงสูงค่ะไม่ช็อตเลยค่ะฮอตมากค่ะ
เออ ฮอตฮอตฮอต
ว่าวิวเหลือเกินนะคะ
เหลือเกินจริงๆค่ะ
รู้สึกว่ากำลังถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่กลางอะไรนะทะเลทะเลทรายก็ไม่มีลม
กลางมาบุญคลองอะค่ะ
เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องพูดให้น้องเขาเห็นภาพออกนะเพราะว่ายังไงน้องเขาก็มองไม่เห็น <laughs> เราเล่นเราเล่น
ใจตายอ่ะ
เออเราเล่นรักรักอ่ะ
เอาคุณแม่น้องสวัสดีค่ะ
ไม่มีเฮ้ย ตกใจหมด
เดี๋ยวแม่เขาโกรธนะคะก็วันนี้นะคะอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมาร้องให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่เราอยากจะฝากมิวสิกวิดีโอด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเพลงใหม่ของเราที่เพิ่งปล่อยไปสักพักหนึ่งเองนะคะก็ เข้าไปดูเยอะๆแล้วกันก็ให้วิวมันพุ่งๆแล้วก็โหลดเข้ามาได้ขอเข้ามาได้เยอะ
ค่ะ ถึงหรือยังล่ะ
ฮะ
เกือบแล้วเหรอ
ๆอะไรอะไร
เออ
ไปไปเราไปร้องกันดีกว่านะ
ค่ะ ถามไม่คิดค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะ
ยังหนึ่งร้านเดิมยังไปที่เดิมเธอถามว่าฉันทำไมไม่ไปหาอะไรใหม่ๆยังเก็บของเดิมที่เธอให้มาเธอพูดว่าเธอไม่รู้ว่าของฉันนั้นฉันชอบอะไร
ทำไมฉันถึงยังไม่มีใคร ทำไมยังเหงาทุกทีที่เธอ ทำไมฉันถึงยังไม่ลืมเธอ ทั้งที่เธอก็ลืมตั้งนานแล้ว ก็สิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไร
ที่เธออยากรู้ฉันเองก็อยากรู้
ถ้าฉันทำอย่างนี้ อยากได้เธอคืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยสิ
คำถามยากๆที่ถามกันกี่ที ตอบไม่ได้ ใช่ไหม แต่ละค่ำคืนที่ผ่านพ้นมาคิดซ้ำๆที่เธอได้ทิ้งฉันไว้ตรงนี้ทรมานจะไม่ไม่เคยกลับมาถามกันว่าฉันจะทนทำใจในความเดียวดายในใจไง
ทำไมฉันถึงยังไม่มีใคร ทำไมยังเหงาทุกทีที่เธอ ทำไมฉันถึงยังไม่ลืมเธอ ทั้งที่เธอก็ลืมตั้งนาน แล้ว
ช่วยกันร้อง
กับสิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไหร
ที่เธออยากรู้
ฉันเองก็อยากรู้ ที่ฉันทำอย่างนี้ อยากได้ได้คืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยสิ
คำถามยากๆที่ถามกันกี่ที
ตอบไม่ได้ใช่ไหม แค่คนที่ถามไม่คิดแค่บางครั้ง น่าทำร้ายใจคนที่คิดอยู่
เธอเข้าใจไหม
กับสิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร มันเจ็บที่ถูกทิ้งต้องนานเท่าไหร
ที่เธออยากรู้
ฉันเองก็อยากรู้ ที่ฉันทำอย่างนี้ อยากได้นะคืนต้องทำยังไง ช่วยตอบฉันหน่อยสิ ที่ถามกันกี่ที
ตอบไม่ได้ใช่ไหม
สิ่งที่เธอถามฉันจะถามใคร ที่ต้องนานเท่าไหร
ที่เธออยากรู้
ฉันเองก็อยากรู้ ที่ฉันทำอย่างนี้
อยากได้นะคืนต้องทำยังไง
ช่วยตอบฉันหน่อยสิ ถามยากๆที่ถามกันกี่ที ตอบไม่ได้ใช่ไหมเธอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ถามไม่คิด